ขอเจริญพรมายังญาติธรรมทั้งหลาย วันนี้พระอาจารย์จะมาพูดถึงเรื่องของ โลก นะ โลกก็คือ อ่าสิ่งปรุงแต่งที่เราอาศัยอยู่นี่แหละแม้กระทั่งตัวเราเองนะ ตัวเราเองนี่ก็เป็นสังขารโลก นะสังขารโลก อ่าแล้วก็ โลกที่เป็นแผ่นดิน ภูเขาแม่น้ำลำธารทั้งหลายแหล่เนี่ยก็ได้ชื่อว่าโลก นะ หมู่สัตว์ทั้งหลายก็ได้ชื่อว่าโลก นะ ทีนี้ โลกเนี่ย เออมันเกิดขึ้นได้อย่างไร นะ จริงๆแล้ว อ่าก็เคยพูดไป ในเรื่องของปรากฏการณ์ นะ คือสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่มันปรากฏอยู่เนี่ย มันไม่มันไม่ได้มีชื่อ นะ ไม่ได้มีชื่อเสียงเรียงนามอะไรเลย เป็นแต่เพียงสิ่งที่ อ่าเกิดขึ้น ตามเหตุตามปัจจัยที่มันปรุงแต่งกันขึ้นมานะ ทีนี้มารวมๆกัน เราก็มาใส่ชื่อสมมุติให้กับมันว่าเป็นโลก นะ จริงๆแล้วโลกนี้ไม่ได้มี นะ แต่โลกนี้เกิดขึ้นมาเพราะว่า อายตนะของเรานี่แหละ ก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่แหละ นะ คือ เราได้ สัมผัสสิ่งเรา สิ่งเหล่านั้นทั้งไอ้ที่มันปรากฏอยู่ทั้งหลายแหล่น่ะ นะแล้วเราก็มาสมมุติให้มัน เพื่อที่เราจะได้ สื่อสารกันให้รู้เรื่อง นะ ว่าสิ่งนั้นชื่อนั้นสิ่งนี้ชื่อนี้อะไรก็แล้วแต่แล้วแต่จะสมมติกันไปแล้วภาษาของแต่ละประเทศชาตินี่ก็ใช้ไม่เหมือนกันแต่ละท้องถิ่นก็ใช้ไม่เหมือนกัน นะ แต่สิ่งเหล่านี้มันก็เกิดขึ้น จากการที่มันได้สัมผัสทางอายตนะทั้งนั้นเลย นะตาเราไปเห็น อ่าเมื่อไปเห็นแล้วอ่าเราไม่รู้จะเรียกอะไรดี นะก็เลยสมมติตั้งชื่อให้เขา เพื่อที่จะไปเล่าต่อให้คนอื่นฟัง คือคำว่าโลกเนี่ยมันเป็นการรวมนะ เป็นศูนย์รวมแห่งการก่อเกิดขึ้นมาจากการที่เราไป อ่าไปปรุงไปแต่งให้เขา นะ เราได้สัมผัสด้วยอายตนะ อ่า ทั้งกายใจนี่แหละ เราได้สัมผัสจากอายตนะแล้วเราก็ อ่า เอามาพูดมาคุยมาสื่อสารกันอย่างนี้เราก็จำเป็นต้องใช้ภาษา คำว่าโลกที่ว่าแผ่นดินน่ะหรือว่าโลกทั้งโลกทั้งลูกโลกน่ะ นะ จริงๆแล้วก็เป็นธรรมชาติชนิดหนึ่ง นะกายเรานี่ก็เป็นธรรมชาติชนิดหนึ่ง อ่า แต่เวลาที่อ่า เราจะสื่อสารถ้าเราไม่ไม่ตั้งชื่อเสียงเรียงนามให้กับเขาเนี่ยเราก็จะสื่อสื่อสารกันไม่รู้เรื่อง นะจึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าไม่มีตัวเราเลยเนี่ยโลกมันจะมีไหม อ่า มีใครไหมสามารถที่จะอยู่แบบ ไม่มีเรานะ ถ้าไม่มีตัวตนของเราเลยเนี่ย โลกมันก็จะไม่มี แม้แต่ร่างกายของเรามันก็ไม่มี คำว่าไม่มีเนี่ยหมายถึงว่าไม่มีในความรู้สึกนะ ไม่มีในจิตในใจไม่มีความผูกพันกับใจเราเลยแต่ก็ยังใช้ชีวิตอยู่อย่างนี้ อ่า ลองนั่งอยู่เงียบๆแล้วก็มองดูตนเองดิ เราก็จะเห็นว่ามัน มันมีอะไรสักอย่างมีมีวัตถุสักอย่างหนึ่งที่มัน แค่ตั้งอยู่เฉยๆนะ เออถ้าเกิดว่ามันไม่มีเรา มันไม่มีเรามันก็ตั้งอยู่ได้ อ่า กายที่มันปรากฏอยู่มันก็เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งเหมือนอ่าต้นไม้ที่มันปรากฏอยู่นั่นแหละ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันล้วนที่จะ เกิดขึ้น ดำรงอยู่แล้วจากนั้นมันก็หมดอายุขัยของมัน ก็สลายหายไป ในทางกายของเรานี้ก็เหมือนกัน อ่ะที่เราจะเห็นได้ง่ายๆนะ อ่ะถ้าเป็นกายของเรานี่มันจะอยู่ได้นานหลายปี นะกว่าที่ว่ามันจะสิ้นอายุขัยเนี่ย อ่าถ้ามันไม่มีอุบัติเหตุอะไรซะก่อนนะ กายนี้มันจะอยู่ได้หลายปี แต่ถ้าเราไม่ไปมองถึงนามธรรม นะ ก็คือนามขันธ์ทั้งทั้งสี่ที่อยู่ภายในเนี่ย อ่า เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ของพวกนี้ นะ นามธรรมเหล่านี้ก็ได้ชื่อว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เป็น ที่เป็นของมีอยู่ในโลก นะ เพียงแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะสัมผัสด้วยตาหูจมูกลิ้นกายได้ นะเราอาศัย นามที่เป็นตัวใจในสัมผัสกันเอง นะ เราจะสังเกตเห็นพวกนามธรรมเหล่านี้เนี่ยเป็นของที่เปลี่ยนแปลงได้ง่าย นะ คือมันเกิดไวดับไว นะ ที่เราเห็นง่ายที่สุดก็คือความคิดของเรานี่แหละ นะ มันเกิดจากคิดอันหนึ่งก็คิดอันหนึ่งคิดอันหนึ่งต่อเป็นช็อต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 เหมือนกับฟิล์มหนังนะนะ อ่าคิดแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องกว่าจะจบเรื่องเนี่ยมันก็มันก็หลายหลายช็อต นะ มันจะไม่มี ที่สิ้นสุดนะสำหรับความคิดน่ะ คือมันจะต่อกัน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 ไปเรื่อยๆถึงเรื่องนี้คิดไปแล้วเนี่ยจบลงมันก็ต้องหาเรื่องใหม่ขึ้นมาคิดอีก อันนี้ก็เป็นธรรมชาติของเขาซึ่ง เราจะมองเห็นได้ว่า ธรรมชาติของโลกทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นลักษณะนี้แหละถึงจะมีอายุที่มันยืนยาว นะสรรพสิ่งอะไรก็แล้วแต่ถึงมันจะมีอายุยืนยาวตั้งอยู่ได้นานนะ อ่าแต่สุดท้ายแล้วมันก็เป็นไปตามกฎของไตรลักษณ์ นะ คือมันไม่สามารถที่จะทนอยู่ได้ มันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงไป นะอันนี้แหละเป็นเรื่องของโลกที่มันจะต้องเป็นไปแต่ทีนี้ว่า กฎแห่งธรรมชาติกฎแห่งไตรลักษณ์เหล่านี้เนี่ย เราไม่เข้าใจ นะ มันก็เลยพานให้ เราเนี่ยเกิดความทุกข์ขึ้นมา เพราะเหตุว่าเราไม่รู้ว่า ธรรมชาติของโลกเนี่ย มันเป็นอย่างนี้ กฎของเขาเป็นกฎธรรมดากฎสามัญลักษณะเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ แต่เรา ยอมรับไม่ได้ นะ ใจของเรานี่ยอมรับไม่ได้ มันมีความผูกพันมีความผูกมัด อ่า เราไม่ยอมรับกฎของธรรมชาติ มันก็ทำให้เราเกิดทุกข์ จริงๆแล้ว ทุกข์เพราะอะไร ทุกข์เพราะ มีความรู้สึกว่ามันเป็นเราเป็นของเราเนี่ยนะ มันทุกข์เพราะตัวนี้ตัวเดียว แต่ถ้าใคร สามารถที่อยู่ในโลกได้แบบว่า มันไม่มีตัวเราเลยเนี่ย ถ้าสมมติว่า เราตายแล้วเนี่ยโลกนี้มันจะมีไหม ถ้าเราตายเนี่ยโลกมันไม่มีเลยนะ มันมีแต่สิ่งที่ปรากฏอยู่อย่างนี้แหละแต่มันไม่มีเราแล้วเอาจะเอาอะไรมาทุกข์กับโลก เราไม่ได้ไปทุกข์ไปกับโลกแต่ตอนนี้เนี่ยเรายังไม่ตายเนี่ย เราจะอยู่อย่างไรเหมือนอยู่ให้เหมือนคนตาย ก็ยังทำมาหากินก็ยังมีครอบมีครัว มีวงสังคมมีการมีงานทำอยู่ แต่ ทำแบบ ไม่มีความรู้สึกเหมือนเหมือนคนตายอ่ะทำจิตใจที่แบบว่างสบายสบายอย่างเงี้ย จะทำได้ไหม อันนี้แหละคือปัญหาปัญหานั้นมันไม่อยู่ที่โลก นะ ปัญหาไม่ไม่ได้อยู่ที่ ธรรมชาติของ ดินฟ้าอากาศ ไม่ได้อยู่ที่แผ่นดิน ไม่ได้อยู่ที่สภาพแวดล้อม เพราะว่าสภาพแวดล้อมทั้งหลายแหล่เนี่ย นะ ระบบนิเวศทั้งหลายแหล่เนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแต่ดำเนิน การไปตามธรรมชาติที่เขาเป็นไป มันมี การเกิดขึ้นมีการดำเนินไป แล้วมันก็มีการ ดับไปหายไป อันใหม่ก็เกิดขึ้นอีกดำเนินการไปแล้วก็หมดอายุขัยดับไปหายไป เป็นอยู่อย่างเงี้ย นะ ใจเราก็เหมือนกันความคิดของเราก็เหมือนกันมันก็มีการเกิดขึ้น ดำเนินไปแล้วก็ดับไปหายไป มันเป็นอยู่อย่างนี้ แต่ทีนี้เราไม่เข้าใจ อ่าเมื่อจิตใจเราไม่เข้าใจกฎของความเป็นจริงตรงนี้น่ะ อ่า เราก็ไม่อยากให้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลง หรือถ้าอยากจะให้เปลี่ยนแปลงก็อยากจะได้แต่สิ่งที่ดีๆเข้ามานะ ไอ้ความอยากตัวนี้แหละไอ้มันเป็นสมุทัยเนี่ยเป็นตัณหาสมุทัยความอยากที่มันทั้งอยากให้เปลี่ยนแปลงทั้งอยากไม่ให้เปลี่ยนแปลงอะไรก็แล้วแต่ขอให้เป็นความอยาก คือต้องการให้มันได้ดังใจตนเอง นะ ความทุกข์มันเกิดขึ้นตรงนี้ นะทีนี้ ถ้าไม่มีเราในโลกนี้มันจะมีไหม นะ ถ้าไม่มีเราโลกนี้มันไม่มีเลยนะ เออมันมีธรรมชาติตั้งอยู่อย่างนั้นทีนี้เรามาทำใจแบบนี้ได้ไหมทำใจแบบว่า อยู่กับโลกแต่ให้ทุกอย่างเขาดำเนินการไปเป็นอ่าเป็นไปตามธรรมชาติของเขา อ่าชีวิตเนี่ยแหละตัวชีวิตของเรานี่แหละ ให้ทุกสิ่งทุกอย่างดำเนินไปตามตามธรรมชาติของเขา ไม่มีใครเข้าไปบงการอย่างเงี้ย อ่า ความคิดก็คิดไปความรู้สึกก็รู้สึกไปความจำก็จำไป นะไอ้ความรู้ก็รู้ไป ให้มันอยู่ในลักษณะนี้ เขาทำงานประกอบกันด้วยสติปัญญาเนี่ยเขาดำเนินงาน ตามอ่าดำเนินชีวิตไปตามธรรมชาติเขาเอง เขาก็ไปได้นะ เออ มีอุปสรรคก็เรื่องของอุปสรรคที่จะต้องแก้ไข กันไป อ่าแต่ความผูกมัดที่ว่ามีเราเข้าไปจัดการเนี่ย เนี่ยมีเราเข้าไปทำอย่างโน้นมีเราเข้าไปแก้ไขไอ้โน่นไอ้นี่อยู่ ไอ้นี่แหละมัน คือ ไอ้เราจริงๆอ่ะมันไม่มีในอวัยวะส่วนไหนเลย นะ พระพุทธเจ้าก็บอกว่า ในกายนี้ก็มีขันธ์ห้านั่นแหละรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ท่านไม่ได้ท่านไม่ได้บอกว่ามันมีตัวอัตตามีทิฏฐิอัตตานะ แต่ทิฏฐิอัตตาเนี่ย มันไม่ใช่ส่วนประกอบที่แท้จริงของ ตัวอะไรในชีวิตเรา แต่มันเป็นสิ่งที่ ขันธ์ทั้งหลายเมื่อมันประกอบกันทำงานด้วยกันแล้วเนี่ย มันเกิดขึ้นมา พวกนี้มันเกิดขึ้นมาภายหลังจากขันธ์ห้า จากการทำการทำงานของขันธ์ห้าเขาทำงานแล้วก็เกิดความเข้าใจผิด ความเป็นเรานี่มันก็เลยเกิดขึ้นมา แล้วใช้นานวันนานวันเข้าเนี่ย มันก็ยิ่งพอกพูนขึ้นพอกพูนขึ้นหนาแน่นขึ้น ตัวอัตตามานะทิฏฐิจึงสูงขึ้น โลกนี้มันจึง มีขึ้น นะ ไม่ใช่ว่าโลกข้างนอกมันจะไม่มีนะแต่พูดถึงว่า เรามาสร้างโลกในใจของเราเนี่ยอันนี้แหละเป็นตัวสำคัญ ถ้าเราไม่สร้างอะไรเลยในในใจของเราเนี่ย อ่ามันมันจะไม่มีปัญหา นะ ทำการทำงานก็ทำไปใช้ความคิดก็ใช้ไปใช้แล้วก็ปล่อยวาง เออ เกิดความรู้สึกพอใจไม่พอใจก็เห็นอยู่ เกิดแล้วก็แล้วกันไป เกิดแล้วก็ตกไปหายไปถ้าเราทำได้อย่างเงี้ยให้มันเป็นธรรมชาติของเขาน่ะ โดยที่ไม่ต้องมีคำว่าโอ้ อ่านี่กูคิดนะอ่า กูเป็นคนออกแบบกูเป็นคนต้นแบบกูเป็นคนต้นคิดนะ กูดีใจนะกูเสียใจนะอะไรทำนองเนี้ย ถ้าถอยตัวกูนี่ออกจากระบบของขันธ์ห้าได้เนี่ย นั่นแหละท่านจะ เป็นพี่เอ่อเป็นผู้ที่อยู่อย่างผาสุก นี่หลักสูงสุดในพระพุทธศาสนาเนี่ยคือตัวสำคัญตัวนี้แหละมันท่านที่ท่านเรียกว่า ตัวอวิชชา คือตัวยอด แห่งกิเลสทั้งมวลเลย มันเป็นแค่ความหลงผิดที่เรา ที่เรา ใช้ขันธ์ห้าใน ในทางที่มันไม่ถูก อ่าคือเราไม่เห็นชัดในการทำงานของเขาแล้วทีนี้มันเอาไปรวมกันนะ พอเอาไปรวมกันแล้ว นานเข้านานเข้ามันแยกไม่ออก อ่า พอมันแยกไม่ออกมันก็เลยจากขันธ์ห้าเนี่ยมันเหลืออยู่ขันธ์เดียวนะ เออ ก็คือ ขันธ์ทิฏฐิหรือว่าขันธ์อัตตานั่นแหละ ขันธ์ตัวตนหรือว่าขันธ์กูนั่นแหละ เออมันเป็นอันเดียวหมดเลย ทำอะไรก็มันจะมีแต่กูแต่กูแต่กู ออกหน้า อ่า ทีนี้กว่าจะแยกออกได้เนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาศึกษา อ่าใช้ความเอาใจใส่ใช้ความเพียรเข้าไป ศึกษาดูค่อยๆแยกค่อยๆพิจารณา อ่า ยิ่งถ้าเราไม่สนใจในเรื่องพวกนี้เลยเนี่ย อ่ามันก็จะเป็นอยู่อย่างนี้ตลอดกับตลอดกัน อ่าไม่มีวันที่จะสิ้นสุดลงได้ อ่า ดังนั้นแล้วจึงว่าโลกนี้มันมีได้ก็เพราะเรา มีได้ก็เพราะเรา ถ้าไม่มีเรา มันไม่มีอะไร ที่จะมาสร้าง ขึ้นมาทับมาถมใจได้ มันมีแต่ธรรมชาติที่เขาทำงานอยู่ เนี่ยอย่างใบไม้อย่างเงี้ย ต้นไม้อย่างเงี้ย เขาก็โตมาโดยธรรมชาติของเขา เบียดเสียดกันอยู่นี่เขาไม่เคยมีปัญหานะ เขาไม่ได้บอกว่าต้นไม้ใหญ่มันมาเอ่อปกคลุมต้นไม้เล็กต้นไม้เล็กเอ่อไม่ได้กินอาหารไม่ได้รับแสงแดด เอ่ออยู่ได้เขาก็อยู่อย่างเงี้ยถ้าอยู่ไม่ได้ ก็ต้อง ตายไปอย่างเงี้ย ไม่ปิปากบ่นเลยอยู่แบบธรรมชาติ ธรรมชาติอยู่ในสภาพแวดล้อมยังไงก็ต้องอยู่แบบนั้น แต่ของเราไม่ได้นะ ถ้ามีคนมาครอบงำนะ ใจมันก็อึดอัดแล้ว ถ้ามีคนมา สรรเสริญเยินยอใจมันก็ฟูไปแล้ว นะ คือมันมันไม่มันไม่ได้ทำงานแบบเป็นธรรมชาติ มันมันผิดธรรมชาติของการทำงานของขันธ์ไป อ่าแล้วเราก็ ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจเวลาที่ขันธ์เขาทำงานมันไม่ได้มีอะไรนะ อย่างความรู้สึกทำงานเนี่ยทำไมเวลาที่เรา เวลาที่เราโกรธนะคุณโยม เวลาที่เราโกรธเนี่ย เราจะสังเกตได้ บางทีตัวเราอาจจะไม่ได้เป็นคนโกรธรุนแรงแต่เราเห็นบางคนเนี่ย โอ้โหมันสั่นละลิกเลย นะหน้าเขียวสั่นละลิกเลย เหมือนแต่จะโดดขย่ำในขณะนั้นเลยอย่างนี้ก็มี บางคนถึงกับคุมตัวเองไม่อยู่ นี่แหละมันมันเกิดจากอะไร มันเกิดจากเขาไม่รู้อารมณ์ แล้วก็ปล่อยให้ ฝ่ายสังขารนี่ปรุงแต่งเติมอารมณ์เติมเชื้อไฟเติมเชื้อไฟเข้าไป อ่า นั่นแหละมัน คือเขาไปสร้างโลกอีกโลกหนึ่งเลยนะ อ่าที่ว่าสังขารโลกอ่ะ สร้างความปรุงแต่งเข้าไปสร้างความปรุงแต่งเข้าไปก็เติมเชื้อไฟเติมเชื้อไฟเข้าไป อย่างนี้เนี่ย มันเป็นการสร้างโลก นะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยู่แบบไม่มี ตัวอัตตาเนี่ยไม่มีตัวตนของเราเนี่ย เราปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างดำเนินไปตามธรรมชาติเนี่ยความทุกข์มันจะไม่มี นะพูดถึงความความความทุกข์ในใจนะ แต่ความทุกข์ทางกายเนี่ยเราไม่สามารถที่จะไปแก้ไขได้หรอก คนเหนื่อยก็ยังเหนื่อยเหมือนเดิมคนบาดเจ็บก็ยังบาดเจ็บอยู่ยังเจ็บยังปวดอยู่เหมือนเดิม แต่ ถ้าเรามองให้ลึกซึ้ง แม้ความเหนื่อยล้าความเจ็บปวดนะ ที่มันเกิดขึ้นกับกายเรานะ ถ้าใจเราไม่ ใช้ทิฏฐิเข้าไปยึดมากจนเกินไปคนคนนั้นก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากมายนะ อ่าเจ็บก็รู้ว่าเจ็บ แต่บางคนไม่ใช่งั้นถ้ามันเจ็บมันปวดแล้ว โอดโอยนะอยากจะให้คนช่วยอยากจะไปนิดๆหน่อยๆก็จะไปหาหมอไปโรงพยาบาลกลัวกลัวที่จะตายกลัวที่จะสลายไปจากโลก จริงๆแล้วนะ อ่าถ้ามันไม่ถึงที่สุด ตามหลักของพระพุทธศาสนาแล้วเนี่ยมันไม่มีใครตาย อ่ามันมีแต่เรื่องกฎ ของสามัญลักษณะ อ่าก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตา เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปมันก็เนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาอย่างนี้แต่เมื่อเราไม่เข้าใจแล้วเราจะยึดเอาไว้หมด อ่า กายก็ ของกูนี่แหละเออ เจ็บปวดก็กูนี่แหละเจ็บปวดเห็นไหมมันเป็นอยู่อย่างนี้ มันยึดกันมันแยกกันไม่ออกเพราะว่าเราไม่รู้หน้าที่ที่ขันธ์เหล่านั้นเขาทำงาน อ่ามันก็เลยต้อง อ่าเกิดความทุกข์ซ้ำซ้อนขึ้นมานะแต่ถ้าเราอยู่ แบบธรรมชาติอย่างเงี้ยอยู่กับโลกแบบที่เป็นธรรมชาติธรรมชาติ อะไรเกิดก็เกิดอะไรดำเนินไปก็เห็นดำเนินไปอะไรมัน จบลงก็ให้มันจบลง ถ้าเป็นอย่างนี้ ก็ยอมรับมันทุกขั้นตอนมันก็ ความทุกข์มันก็ไม่เกิด นะ ให้ถือว่ามันเป็นธรรมชาติเนี่ยตัวเราก็เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งนะ เออ ตัวเราก็เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่ง แต่จะแต่จะไปยึดว่ามันเป็นของเรา อ่า อย่าไปยึดว่าเป็นของเราคือ คือจะพูดยังไงอ่ะ อธิบายง่ายๆก็คือว่า ไม่มีเราเลยอ่า ไม่มีไม่มีกายนี้ในเราไม่มีเราอยู่ในกายนี้นะไม่มีเราอยู่ในกายนี้นะ มันเป็นแต่ ธรรมชาติ อย่างหนึ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วมันก็ต้องดำเนินไป เมื่อเกิดขึ้นมามันก็หาเลี้ยงกายของมันพอได้ เป็นที่พักที่อาศัยของจิตวิญญาณ ถึงเวลาก็แตกไปสลายไปอย่างเงี้ย ถ้าเราคิดได้อย่างนี้แล้ว เออ แม้ว่า จิตของเราจะยังไม่ไม่หลุดออกจากความยึดแต่ความสบายใจมันก็มีขึ้นเยอะนะ บางคนมีปัญหาเนี่ยมันแก้ไม่ตกก็เพราะว่า อ่า มันเกิดความยึดถือในความเป็นตัวเป็นตนเนี่ยมากเกินไป นะ ปัญหาเรื่องของการของงานเรื่องของการดำรงชีวิตมันมีอยู่แล้วหรอมันมีทุกคน อ่า แต่ ปัญหาเหล่านั้นนะมันอยู่ภายนอกนะมันอยู่นอก อ่าเราอย่าดึงเข้ามาถมใจของเราอย่ามาสร้างโลกในหัวใจของเราปล่อยให้โลกเรามันว่างเปล่า ปล่อยให้ปล่อยให้ใจเรามันว่างเปล่า อ่าเคยพูดไปหลายคลิปเหมือนอ่าว่างเหมือนอย่างความว่างที่อยู่ข้างหน้าเราเนะ ไม่มีอะไรที่จะไปแตะต้องไม่มีอะไรที่จะไปทำลายล้างเขาได้ นะความว่างเปล่าตรงนี้นะ อ่าจะเอาปืนมายิงเอามีดมาฟัน เอาไฟมาเผา ความว่างเปล่าตรงนี้เขาไม่ได้เดือดร้อนเลย เออจะทำอะไรก็ทำไปไอ้นั่นก็เป็นธรรมชาติไอ้สิ่งที่ปรากฏอยู่นั้นก็เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่ง อ่า ซึ่งมันก็ไม่แน่นอนเนี่ย ตรงตรงนี้มันมีต้นไม้ไม่รู้เกิดตายมากี่ กี่แสนต้นกี่ล้านต้นแล้วเนี่ยเกิดตายเกิดตายเกิดตายอยู่อย่างนี้ อันนี้มันก็เป็นธรรมชาติของมันอย่างนี้ กายเรานี่ก็เหมือนกัน เรานี่ก็เปลี่ยนร่างกายร่างกายตายแล้วตายอีกเกิดตายเกิดตายเกิดตายอยู่ไม่รู้เท่าไหร่ แต่ทำไมว่าเกิดมาชาตินี้ก็กายอันนี้น่ะ เออเราทำไมเราจะต้องมาหวงนักหวงหนาหรือเป็นทุกข์กับมันอะไรนักหนาอยากให้อยู่ดีกินดีอยากอยู่รู้รู้อยากกินรู้รู้ ไอ้เรื่องพวกนี้เนี่ยกายไม่รู้เรื่องนะ มันเป็นเรื่องของใจที่เราสร้างขึ้นมา เราสร้างโลกใหม่ในใจของเราขึ้นมา เราไม่ยอม ยอเอ่อเราไม่ยอมรับธรรมชาติ เมื่อไม่ยอมรับธรรมชาติ ความทุกข์ก็เกิดตรงนั้นแหละ นะ เราจะเราอยากจะฝืนธรรมชาติให้มันได้เยอะที่สุด นะ มีพอกินก็ใจมันไม่พอ นะบ้านมีพออยู่แต่มันอยากได้หลังใหญ่กว่านั้น รถก็หรูๆอยู่แต่อยากได้หรูยิ่งกว่านี้อีกไปอีก อยากอวดอยากโชว์อยากอะไรหลายๆอย่าง ถ้าเรามาคิดถึงพวกนี้มีแต่เรื่องที่เราคิดเอาเองนะปรุงแต่ง สังขารสังขารโลกสังขารขันธ์นะ มันปรุงแต่งขึ้นมาให้เรา หลงเข้าไป อ่าแล้วเราก็เป็นทาสของเขา เพราะว่าใจเรายังไม่เกิดปัญญา นะ แต่ถ้าหากว่าเราเกิดปัญญาเมื่อไหร่ นะเราก็จะอยู่กับโลกใบนี้อย่าง เป็นธรรมนะเมื่อมีความเป็นธรรม ความทุกข์ใจมันก็จะค่อยๆจางไปหายไป นะ ก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้ นำไปพินิจพิจารณาเพื่อ เป็นแนวทางในการใช้ชีวิตในประจำวัน นะ คือให้เห็นว่า โลกใบนี้เนี่ย มันเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งที่มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วแต่อย่า อย่าไปสร้างโลกในใจ นะ จงมองให้เห็นความว่างเปล่าแห่งใจ อย่าไปสร้างโลกในใจของเรา ถ้ามันทับถมไปเมื่อไหร่ความว่างเปล่านะมันก็จะแคบลงเรื่อยๆในที่สุดก็ตีบตัน สิ่งที่เราสร้างขึ้นมามันก็ไปรก แล้วก็จะมีแต่ความทุกข์แล้วก็แก้ยาก นะ ก็ขอให้ท่านทั้งหลาย ได้ปฏิบัติตามนี้แหละ ความเย็นอกเย็นใจก็จะเกิดขึ้นกับท่านสำหรับคลิปนี้ อ่าก็คงจะพอแค่นี้แหละ